สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พา FC มาตามแนวทางของแม่ตะเคียนเนาะค่ะ ถ้า FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยนะคะ กะรอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันนะคะ ว่าย่าตะเคียนจะให้แนวทางโตใดนะคะ กะรอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยจ้า
ครับผม ตอนนี้ก็เดินลงมาแล้วนะครับผม เหลือแต่ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ บ่ฮู้ว่าสิข้ามไปได้หรือเปล่านะครับ แต่หญ้ากะท่วมหัวแล้วครับผม โอ้โห ข้ามได้บ่น้อบัดนี้เนาะ เอาใจช่วยด้วยกันนะครับผม น้ำเยอะมากนะครับผม น้ำเต็มไปหมดเลยนะครับผม น้ำก็แรง ถ้าตกอยู่นี่ก็นู่นละครับผม กาฬสินธุ์ครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ฝั่งนู้นนะครับ ครับผม ตอนนี้มาเห็นสภาพสะพานแล้วนะครับผม น่าจะข้ามไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปขอที่ศาลนะครับผม ขอที่ศาลของย่าคำบางนะครับผม ปู่ย่าคำบางนะครับผม รอรับชมที่ศาลปู่ย่านะครับผม แอดก็มาได้เต็มที่แล้วนะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับผม ก็สิได้มาเชิญปู่ย่า ให้ปู่ย่าไปให้อยู่ศาลย่าคำบางนะครับผม เดี๋ยวแอดจะพาไปขออยู่ศาลย่าคำบางนะครับผม ตามแอดมาเลยครับผม ขอเปลี่ยนสถานที่นะครับ ตอนนี้ข้ามบ่ได้อีหลีครับผม ได้มาหาย่าแล้ว เดี๋ยวว่าลูกหลานบ่ได้มาหานะครับผม มาหาแล้ว จะเชิญไปขออยู่ที่ศาลปู่ย่าคำบางนะครับผม ตัดภาพอีกภาพหนึ่งก็คือที่ศาลปู่ย่านะครับผม
นี่เนาะค่ะ ก็ถึงศาลปู่ย่าคำบางแล้วเนาะค่ะ ย่าคำบางนะคะ ก็รอลุ้นไปพร้อมๆ กันนะคะ ว่าย่าคำบางเนาะค่ะ จะให้ตัวไหนนะคะ นี่นะคะก็เป็นศาลปู่ย่านะคะ ไอ้กาเพิ่นก็ได้ย่างนำหน้าแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นศาลปู่ย่าเนาะค่ะ พอดีไปเอาอยู่ที่ต้นแม่ตะเคียนข้ามน้ำไม่ได้นะคะ น้ำมาแรงมากเลยเนาะค่ะ
ที่จะเอาออกข้างบน โอ้ยบ่มีเห็ดบ่เนาะนี่เนาะ ขอข้างบนก็ได้เนาะ ไป ข้างบน
แม่จะพาไปขอข้างบนศาลปู่ย่าเลยนะคะ
ก็คือหกแนวจักหน้อยนะครับผม เพราะว่าแอดกับพึ่งมาด้วยกันนะครับ
เออปู่เอ้ยลูกหลานได้มากราบมาไหว้
มาหาปู่ย่านะครับผมก็
เฮ็ดหยังผิดหยังกายที่ก็ต้องขอโทษขออภัยปู่ย่าเด้อ
มาถึงแล้วนะครับผม มาถึงนะครับ แต่ที่นี่
ได้ขอพาอีกเด้อ
น้ำมีผู้มีหมากมีผู้นะครับผม ครับนี่ก็ มีขันหมักเบงนะครับผม น้ำปักขวดนะครับ ผู้ยาสูบ โอ้ ลมเย็นเลยลมมาเลย ติดบ่เนาะติดไปก่อน มาแล้ว เอาตรงๆ เด้อย่าปู่เอ้ย ยำหมากเคี้ยวหมาก กินน้ำกินท่าเย็นๆ แล้วตัวใดที่จะออกวันที่ 16 มิถุนายน 2565 จะเขียนให้ลูกให้หลานชัดๆ งามๆ เด้อ ถ้ามันสิบ่ออกอยู่ในเลขธูปก็เขียนให้มันเป็นจางๆ ลูกหลานจะซื้อเอาแต่ตัวที่มันชัดๆ ตัวที่งามๆ อย่าปิดอย่าบังลูกหลานเด้อ ลูกหลานมาฮอดปู่ฮอดย่าแล้ว ครับผม ก็รอรับชมด้วยกันนะครับผม สำหรับแนวทางเลขธูปเสี่ยงทายนะครับผม นี่ก็เป็นศาลปู่ย่านะครับผม แอดก็บ่ได้มา บ่เคยมาคือกันนะครับผม พระอาจารย์เลยบอกว่าถ้าข้ามไปหาย่าตะเคียนบ่ได้ให้มาหาปู่ย่า หรือว่าปู่เฮาย่าคำบางนะครับผม เป็นศาลเก่าศาลแก่ ศาลตั้งแต่สมัยปู่เฮานะครับผม นะครับ ครับ รอลุ้นนำกันนะครับ สำหรับแนวทางนะครับผม
นี่นะคะ ก็เป็นสำหรับแนวทางงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 65 นะคะ ก็จะเป็นเลขธูปเสี่ยงทายนะคะ ก็จะเป็น 401 นะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ FC ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าแอดว่าผิด แอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้า FC ท่านใดมักคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป หาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ